ผมว่าก็ WICE ก็ได้ในส่วนของไอ้ตัว กระแส work from home อะฮะมันทำให้พวกสินค้าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะมันมัน มีความต้องการมากขึ้นนะฮะซึ่ง WICE เองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการหลักในส่วนของ โลจิสติกในส่วนของพวกที่เป็นสินค้าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ครับ ประกอบกับ การขนส่งที่เป็นลักษณะ cross border ที่เราเริ่มมาเมื่อปีที่แล้วอะฮะปีนี้เองเนี่ยก็ได้รับการตอบรับ เป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็ เราสามารถที่จะ turn กลับมาทำกำไรได้มากขึ้นในปีนี้ครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักนะฮะที่ที่ drive ตัวเลขของ WICE ในครึ่งปีแรกเนี่ยครับ เราก็มีแผนที่จะต่อยอดการเติบโตนะฮะจากครึ่งปีแรกเนี่ยไปในครึ่งปีหลังเนี่ยนะทั้งในส่วนของตัวที่เป็นการขนส่งทางอากาศนะฮะในส่วนของ Air Freight เองเนี่ยเราคิดว่ามันยังมีการเติบโตได้ต่อเนื่องนะฮะในกลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันล้อไปกับการสื่อสารนะฮะแล้วก็กระแส Work from Home นะฮะซึ่งยังมีต่อผมเชื่อว่าในหลังโควิดไปเองเนี่ย การทำงานทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีการทำงานที่เป็นลักษณะ Work from Home ยังอยู่นะฮะแล้วก็ความต้องการ เครื่อง ในส่วนของ part อิเล็กทรอนิกส์ก็จะต้องมีต่อเนื่องนะฮะจากการการมาของ ห้าจี นะฮะในอนาคตเองเนี่ยก็จะจะจะเป็นตัว drive ให้เกิดความต้องการในสินค้าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัว cross border เนี่ยเราก็ยังมองว่าจะมีการ เติบโตที่ต่อเนื่องนะฮะโดยเฉพาะในครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะมีการให้บริการรูปแบบใหม่ที่เป็นลักษณะ แอล ที แอล ก็คือการ เป็นการขนส่งที่ลักษณะแบบไม่เต็มตู้นะฮะโดยการที่เราจะรวมสินค้าของหลายๆเจ้าเข้าด้วยกันนะฮะอันนี้เป็นการเพิ่มบริการนะฮะ value added ให้กับลูกค้าครับซึ่งจะทำให้เราขยายธุรกิจตลาดได้กว้างขึ้นในอนาคตด้วยครับ ก็ในในส่วนของเอ่อ profit margin นะฮะก็ ในในส่วนของตัวทั้ง Air นะฮะการขนส่งทางอากาศนะฮะในส่วนของ การขนส่ง cross border นะสินค้าข้ามแดนพวกนี้มี gross มี gross profit ที่ดีขึ้นนะฮะจากปริมาณ volume ที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็การบริหาร costing ของเราเนี่ยทำได้ดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็ทำให้ตัว gross profit margin เราดีขึ้นนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราโตไป พร้อมกับลูกค้าที่เติบโตนะฮะซึ่งเราเราเท่าที่เราได้พูดคุยกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ยังมี projection ในครึ่งปีหลังที่เติบโตอยู่นะฮะซึ่งเราก็คิดว่าเราสามารถที่จะโตล้อไปกับลูกค้าได้นะฮะทั้งในส่วนงานที่เป็น งาน Air Freight นะฮะการขนส่งทางอากาศและรวมทั้งงานที่เป็นในส่วนของ Cross Border อีกทั้ง พวกการขนส่งทางทะเลเนี่ยผมก็เชื่อว่าในอนาคตมันจะกลับมานะฮะอย่างการขนพวกสินค้าที่เป็น automobile นะฮะพวก auto part ต่างๆพวกนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีนะฮะที่เริ่มมี เขาเรียกอะไรความต้องการ production ต่างๆเริ่มเริ่มกลับมาดีขึ้นจากที่มัน drop ไปเมื่อต้นปีตอนนี้เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะฮะซึ่งเราเราก็มีมุมมองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ย สินค้าพวกนี้ก็จะทยอยกลับมาด้วย เรามีลูกค้า เยอะนะฮะถ้าอยู่ในพอร์ตเนี่ยเรามีลูกค้าเป็นร้อยร้อยรายนะฮะหลายร้อยรายนะครับ แล้วก็ ลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเราก็มีลูกค้าเพิ่มเติมมานะฮะอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะช่วงที่เป็นโควิดนะฮะเราได้ลูกค้าใหม่หลายรายเนื่องจาก เอ่อเป็นการ เขาเรียกอะไรลูกค้าแนะนำกันนะฮะในช่วงโควิดเนี่ยมีลูกค้าหลายรายที่ประสบปัญหานะฮะกับการใช้ Service Provider บางรายที่เขาไม่สามารถให้บริการได้ช่วงที่เป็นโควิด นะฮะมีบางรายเขาไม่สามารถตอบสนองได้ก็ลูกค้าก็จะแนะนำกันว่าเออมาใช้ WICE สิเพราะ WICE ให้บริการได้ต่อเนื่องคือในส่วนของ WICE เองเนี่ยเราเรามีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าเราเจอวิกฤตมาหลายรอบนะฮะตั้งแต่ปิดสนามบินน้ำท่วมเพราะนั้นเนี่ยเรามีแผนนะฮะที่จะรองรับการทำงานในลักษณะ นอกสถานที่อยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่มันมีวิกฤตเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะสามารถที่จะให้การทำงานเราเนี่ยต่อเนื่องราบรื่นได้อันนี้ผมว่าเป็น จุดเด่นของ WICE นะครับเราก็ยังมองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยจริงๆเข้าอยู่ในช่วงที่เราจะเข้าในช่วง High Season แล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยใน volume ของ Business เนี่ย volume ก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ประกอบกับอย่างที่เรามองก็คือมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเขาก็น่าจะมีการคลี่คลายลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า Business หลายตัวอาจจะทยอยกลับมานะครับอย่างอุตสาหกรรม auto part อย่างเงี้ยฮะผมคิดว่าเขาก็จะมี volume ที่ค่อยๆดีขึ้นนะฮะในครึ่งปีหลังนี้นะครับเราเราก็คิดว่า มันก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมีมี volume มากขึ้นนะครับในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยซึ่งเติบโตมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผมก็ยังมองว่าก็ยังมีการเติบโตต่อเนื่องในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ในในส่วนของไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าไม่ว่าจะเป็น โซล่านะฮะ solar panel นะพวกแผงวงจรไฟฟ้าพวกเนี้ยฮะ auto part พวกเนี้ยผมคิดว่าก็จะจะสามารถที่จะเติบโตได้ต่อเนื่องในครึ่งปีหลังเนี่ยฮะปีนี้เองเนี่ย WICE ก็คงจะเน้นสิ่งที่เราได้ลงทุนไปแล้วนะฮะก็พยายามจะเก็บเกี่ยวการลงทุนที่เราลงทุนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ cross border นะฮะที่เราทำร่วมกับ partner ทางฝั่งมาเลเซียนะฮะในนามบริษัท ยูโรเอเชียโตโต้โลจิสติกนะฮะหรือ อี ที แอล เนี่ยซึ่งซึ่งตรงนี้เองก็ยังมีการลงทุนเพิ่มนะฮะเราเพิ่งเพิ่มทุนไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานะฮะอีกสามสิบล้านนะฮะรองรับการเติบโตในอนาคตแล้วก็ เรามีการซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะฮะในส่วนของไวโลจิสติกสิงคโปร์นะฮะจากเดิมที่เราถืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้ก็ถือหุ้นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะแล้วเราก็มีส่ง คนของเราไปนั่งบริหารอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะในปัจจุบันเนี่ยเราก็คิดว่า ปีนี้คงเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวไอ้สิ่งที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยฮะส่วนการลงทุนใหม่ในอนาคตเราก็จะมีการดำเนินการในลำดับต่อไปอะครับตั้งเป้าโตไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ในสามปีข้างหน้าเราก็ตั้ง projection ไว้ ทุกปีนะฮะปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในสามปีข้างหน้าซึ่งตรงเนี้ย ครึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ยเรามั่นใจว่าเราคงทำได้ มากกว่าเป้าเท่ากับเป้าหรือมากกว่าเป้านะฮะและตรงนั้นเองเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะดู ผลประกอบการอีกทีหนึ่งว่าจะมีการปรับเป้าในปีถัดไปไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เราทำได้มากกว่าเป้าที่เราวางไว้ครับความเสี่ยงจริงๆในธุรกิจเรามีมี factor เยอะนะฮะเพราะว่าเราทำธุรกิจที่เป็นลักษณะ international trade เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบใน หลายมิตินะครับแต่ก็ ส่วนใหญ่ ก็เป็นผลกระทบที่เราสามารถที่จะพอจะ manage แล้วก็คาดการณ์ได้นะฮะเราก็คิดว่ามันอยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับ ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรที่เรา หนักใจเป็นพิเศษในส่วนของ financial นะฮะ part เราก็ยังมี เราก็ยัง healthy ดีอยู่นะครับถ้าถ้าไปดู ratio ต่างๆนะฮะในส่วนของ WICE เองเนี่ยอย่าง ดี อี ratio เราปรับเพิ่มขึ้นมาแต่ก็อยู่ในระดับที่ยัง รับได้นะฮะอยู่ประมาณสักหนึ่งเท่านะครับแล้วก็ส่วนใหญ่หนี้ที่มีก็จะเป็นหนี้การค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นหนี้ที่เกิดจากการขยายงานนะครับซึ่งเราก็มองว่า มันเป็นหนี้ที่ดีนะครับเพราะว่ามันโตไปกับงานที่มันเพิ่มขึ้น และในส่วนของ funding ต่างๆเนี่ยอย่างตอนที่เราเพิ่มทุนตอนที่เราซื้อหุ้นทางสิงคโปร์เนี่ยเราก็ได้รับการ support จากธนาคารนะฮะในการเรื่องเกี่ยวกับ funding ในการขอกู้นะฮะซึ่งธนาคารก็ให้การสนับสนุนมานะฮะซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่า ไว้ก็ยังมี Financial ที่ healthy แล้วก็สามารถที่จะ ขอกู้เพิ่มเติมจากแบงก์ได้ถ้าเรามีการความต้องการในการขยายงานเพิ่มเติมในอนาคตนะครับเราก็ยัง โฟกัสในการเติบโตในธุรกิจใน industry เดียวกันเนี่ยฮะก็ในส่วนของโลจิสติกนะฮะในอนาคตเราเราก็คงจะขยายในส่วนของที่เป็น supply chain มากขึ้นนะฮะจากการที่เราเพิ่งเปิดบริษัทใหม่นะฮะในส่วนของ WICE Supply Chain Solution เราอยากจะ ขยาย ขอบข่าย service แล้วก็งานที่เราให้บริการลูกค้าให้มันมี ขอบข่ายที่มากขึ้นนะฮะเป็นการ value added ให้กับลูกค้าได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น เป็นโอกาสที่เราจะขยายงานต่อเนื่องกับลูกค้าในอนาคตได้ครับก็อยากฝากนักลงทุนนะฮะให้ช่วย ติดตามนะครับ ผลประกอบการของ WICE นะฮะแล้วก็พัฒนาการของ WICE นะฮะในอนาคตซึ่งเราก็มุ่งมั่นนะครับที่จะ ทำไปตามแผนงานที่เราวางไว้นะฮะเราเชื่อว่า WICE ยังเป็นหุ้นที่สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องทั้งวันนี้แล้วก็วันหน้าครับ